Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ และหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map kinglegacy Blox Fruits และ map ต่างๆ อีกมากมาย แถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อ และสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ kinglegacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop นะครับวันนี้เราก็อยู่ในแบบ Blox Fruits อีกแล้วนะครับซึ่งในคลิปนี้นะฮะเราห่างหายไปนานนะครับพอสมควรเลยสำหรับเลเวลหนึ่งนะและในคลิปนี้ผมกลับมากับผลเงาผลเงาในวันนี้ผมจะมาฟาร์ม mastery เหมือนเดิมนะครับเหมือนที่ผมเนี่ยเคยฟาร์มผลเสือไปผลเสือนี่มันมาเท่าไหร่วะก่อนสามร้อยปะไม่ว่าตอนนั้นตอนนั้นเราฟาร์มไหวปะตอนนั้นพี่ฟาร์มกับใครวะพี่ฟาร์มกับเองใช่ไหมผลผลเสือ
สามร้อยสามร้อย
แล้วก็รหัสนี้มันมีโยรุติดมานะครับจะแจกรหัสนี้ในคลิปนะครับเขาบอกเลยใครที่กอหาก็หาไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปก็ดูต่อไปเลย แต่ขออย่างหนึ่งครับกดไลค์ด้วยคลิปนี้โอเคไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากมี Robux ใช้แบบฟรีๆผมขอแนะนำแอปนี้เลยครับ Gamingo สำหรับแอป Gamingo นะครับก็จะเป็นแอปหาตี้เล่นเกมที่มีเหล่าเกมเมอร์มากกว่า ห้า ล้านคนนะครับและที่บอกว่าทุกคนเนี่ยสามารถมี Robux ใช้ได้แบบฟรีๆเพียงเพราะแค่คุณเนี่ยเข้ามาทำภารกิจรายวันนะครับดูคลิปสั้นๆในแอป Gamingo คุณก็จะได้รับเพชรนะครับซึ่งก็สามารถเก็บได้สูงสุดวันละหกสิบเพชรพอมีเพชรถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคุณก็สามารถนำไปแลก Robux ได้หนึ่งร้อย Robux นะครับหรือจะเก็บสะสมให้ครบเก้าร้อยหกสิบเพชรแล้วแลกเป็นแปดร้อยหนึ่ง Robux ทีเดียวก็ได้นะครับและสำหรับใครนะครับที่กลัวว่าจะทำกิจกรรมนี้ไม่ทันก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยเขาจะจัดระยะยาวนั่นเองเพราะงั้นก็สามารถทำได้เรื่อยๆเลยนะครับและสำหรับคนเหงาที่กำลังอยากมีตี้เล่นเกมนะครับก็สามารถใช้โหมดจับคู่แบบเร็วได้นะเพียงแค่กดเข้าไปแล้วเลือกเกมที่เราจะหาตี้นะครับจากนั้นก็จะเจอห้องแล้วก็สามารถพูดคุยด้วยเสียงได้เลยนะครับอันนี้ปกติเล่น Blox Fruits ปะครับเนี่ย
เล่นครับ
น้องๆแบบชอบชอบดูแบบ YouTube ไหมฮะแบบคนเล่น Blox Fruits อะไรเงี้ย
เคย ติดตามพี่อยู่
ใช่หรอน้องดูพี่หรอ
ดู
และนอกจากนี้นะครับภายในตัวแอปของ Gamingo ก็จะมีโหมดเร่งความเร็วเกมด้วยนะครับเพียงแค่เลือกเกมและกดเร่งความเร็วเกมเนี่ยตัวแอปเนี่ยก็จะช่วยล้างไฟล์ขยะนะครับออกจากมือถือของเราแล้วก็ช่วยปิดแอปที่ทำงานเบื้องหลังนะครับมันก็จะช่วยทำให้เกมเราเนี่ยลื่นขึ้นนั่นเองสำหรับวิธีดาวน์โหลดนะครับก็สามารถพิมพ์ไปใน Google Play ได้เลยนะครับว่า Gamingo หรือจะกดลิงก์ที่ผมเนี่ยได้ใส่เอาไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับและถ้าหากว่าแอปนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหาตี้เล่นเกมหรือหา Robux ใช้แบบฟรีๆนะครับก็อย่าลืมไปให้ห้าดาวสำหรับแอป Gamingo ด้วยนะครับมาอย่างแรกเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มฟาร์มแบบธรรมดาไปจนถึงเลเวลห้าสิบห้าก่อนนะครับเพราะผมจะสุ่มผลนะครับรอดูว่าจะได้ผลอะไรแต่ว่าในตอนนี้ก็ต้องฟาร์มไปก่อนแต่หลังจากเลเวลห้าสิบห้าเนี่ยเราก็จะไปรัดเวลเลยนะครับเพื่อที่จะเอา
เออ
mastery นะตอนนี้ผมมี mastery คูณสองนะครับลืมบอกไป
ผมจะตายพี่จะตายแล้วเนี่ย
เนี่ยจะโดนมันอัดตูด
เออ
อะไรก็เหลือ
มันไม่ได้เป็น มันไม่มันไม่ได้ตีเป็น เอ แอล อี อะแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมสงสัยนะครับว่าคลิปเมื่อวานมันแบบลงแล้วสองรอบแล้วก็ลบแล้วก็ลบคืออะไรคือคลิปมันเหลืองนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเหลืองเพราะอะไร อืม
ไม่ไม่ต่อยอ่ะ
ใช่ใช่ได้แค่ตัวเดียวเว้ยผลมันค่อนข้างที่จะงองแงงเลยยังเคยดูงองแงงไหม
ไม่ต่อยอ่ะ เลิกแล้วอีกเลิกแล้ว
เดินนั่นแหละ นี่ชนะก็เบสอะไรเงี้ยก็มืดเหมือนกัน
ตีสี่เหรอ skill วีหนึ่งมันเท่
ใช่ skill วี หนึ่งมันเท่ Dark Blade อะเนี่ยอยู่ไหนนี่ตีอีกฝั่งนึงเออ
อยู่นี่
อื
เนี่ยรออยู่
ม
มันปรับแล้ว
มันมีตัวหนึ่งเลือดเต็มอ่ะ
อืม เฮ้ยจริงๆพี่สู้ได้คนเดียวนะพี่แบบคนเดียวก็ฟาร์มได้สบายเลย
เออก็ฟาร์มเลยเนี่ย
<laughs> แล้วก็ออกเซิร์ฟกันหมดอีก
<laughs> ไม่อยู่ละ
หลุด
แล้วก็นี่ เราใช้สองอย่างนะครับ Dark Blade กับเงานะเพราะงั้นวันนี้รวมรวมแบบรวมอาวุธของความมืดเลยครับจริงๆควรมีผล
เฮ้ย
Dark แต่ว่าไม่เอาดีกว่านะครับผล Dark มันทุกคนก็รู้อยู่แล้วผล Dark อ่ะมันมันเก่าแล้วครับ
แต่ Dark Blade เป็นสี
ยิงไม่โดนวะ
Dark Blade เป็นสีเขียวนะ
Dark Blade สีเขียวแต่ว่าดาบมันก็สีดำนะ
ครับ
อืมอุ้ยฟาร์มโคตรเร็วเลยมามาเร็วๆหน่อยทำงานทำงานกันบักหำ
งงอยู่ทำไม ไม่ผมงงอยู่ว่าทำไมวีหนึ่งมันดูโหดกว่าวี
<chuckles> ในเกียร
อืม มาเปลี่ยนกอแอร์ไลน์มาหน่อยดิพี่อยากขึ้นนกฟลามิงโก้อ่ะ
<laughs> ใครมีอ่ะใช้สิ
ผมต้องกินผมก็ต้องกินอ่ะดิ
ไม่มีเออไม่มีใครมีเลยเหรอ
พี่ มีไอ้นี่ใครอ่ะ
ตายใครกลางรูมเฮ้ยมีคนมันรอเว้ยมันรอ
ไม่
เอ็งฆ่ามันได้ปะ
เออ
เอ็งฆ่าไม่ได้
มัน
ปิด
ด้วย
ไม่เปิด
พีพี
นี่นะ
เขาต้องใช้อะไรยิงยิงถึงทำไมต้องใช้อะไรยิงลิงถึงจะไม่
เอาหนังสติ๊กที่ไม่ต้องใส่ฮาคิยิงสองที
ถ้าต้องใส่ฮาเกีย
เย้ ใส่ฮาคิมันก็ตายเลย
ไม่ตายเมื่อกี้ผม
อันนี้
ตายพี่ลองแล้วถ้ายิงสองทีมันตาย
ยิงโดน
เอ็มเชื่อก็ลองดูดิ
ทีเดียวไม่ตาย
เอ็มเชื่อก็ลองดูเห็นปะ
อ่า
ทีเดียวไม่ตาย
นี่ผลอะไรอ่ะโนอีก๋อย
เออว่ะเออ work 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 work
ผล โหด
ก่อนก่อนปิดไอ้โดมทีพี่เกียด
พี่ได้ดูเลยผลอะไร
แซบขนาดนั้นบ่
แม่นกลางปีกกันด้วยเหรอพี่
แซบบ่นกกระยางย่าง
โอ้ยเน็ตปิงมาพี่ลาก่อนบินหนีละไม่ช่วยฟาร์มละ
เฮ้ยโป นี่นะ โอเคเวลยี่สิบแล้วครับเดี๋ยวเราไปตีบอสกันต่อมันก็จะเกิดเออเกิดพอดีเลยอันนั้นตัวอะไรอ่ะเฮ้ยโดฟามิงโก้มันเดินไปแล้ว
ไม่ได้จะตีลิงพี่
ใช่เหรอแป๊บนึงกอริลลาคิง
เออ มันมันไม่เปิดพีพีมั้งมันมันน่าจะโดนฆ่าไปเยอะแล้ว
ปิดพีพี
โอ้
มั้ง
แม่งโคตรแย่อ่ะ
มัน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 ไม่ยอมตีเว้ยมันไม่
<chuckles> ลิง
ใช่เหรอ
ลิง
ยิงให้ลิงตี
ลิงมัน
แล้วทำไมอ่ะฟาร์มฮาคิเหรอพี่
เออ
ไม่นะฟาร์มากีมันก็ไม่นะ
พี่มาละ มันเป็นคนโลกไหน
โลกสุดท้ายเลย
โลกสาม
เอ้ามันมันเป็นเผ่าวีสีด้วยนี่
มัน ก็ใช่
มันพิมพ์อะไรอ่ะถ้าทำแบบนี้ต่อไปเจ้ากอริลลา
เอ้
<laughs>
ย
เอ้ย
อังกอร์พี่อังกอร์
ตีได้ว่ะอ๋อผมรู้แล้วทำไมผมตีมันไม่เข้า
ก่อน ทำไมเอ็มได้เปิดฮาคิ
เพิ่มเปิดอาคิ
ว่าละเมื่อกี้พี่ยังตีมันเข้าอยู่เลยพี่ก็งง
เอาเลย
มันมันมันพิมพ์อะไรอ่ะเราให้ตีก็จริงแต่ไม่ได้ให้ตีตายอะตอนแรกมันอันเนี้ยมันด่าเองอ่ะครับตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะบาร์กี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟาร์มกันต่อเลยตรงนี้หน้าเกาะนะครับฟาร์มไปจนถึงเลเวลสี่สิบใช่ปะ
มาเลยพี่ อ่ะ
ใช่
เฮ้ยโนโนอีก่อย
มันช็อตไม่ได้ปะ
นี่ใช่ผลอะไร
ผลเสือ
ใช่เหรอ
<chuckles> เออเสือบกนกอีกอย
กี่ตัวกี่ตัว
เอาก็เสือพี่เห็น
จริงมันเสือ มันเสือ
ผลเสือพี่
<laughs>
ฟิวชั่นนะพี่ไม่รู้จักอ่ะ
เสือมีปี
skill วีหนึ่งมันดูสวยจังเลยวะวีหนึ่งมันดูกระจอกไปเลย
น่าเกลียดอะ
ใช่ V V หนึ่งมันมันเท่ไงพวกเองไม่มีหรอก
เออ
พวกเองไม่สามารถกลับไปใช้ V หนึ่งได้หรอก พวกกระโปง
แต่พี่สามารถเปลี่ยน วีสองได้ไม่เห็นจริง
เออน่าเกลียดเหรอ
ไอพี่พี่เป็น V สองได้แต่พี่ไม่เป็นไงพี่อยากเป็น V หนึ่ง น่าเกลียดว่ะก่อนทำดีๆดิ
โอ้ย
อะไร
ฟาร์มแล้วเนี่ยโอ้ย ฟันเข้าไป
มันต้องใช้อะไรตีวะ
<chuckles> อย่าอย่าใช้หมัดดี
ต้องใช้อะไร
ใช้ดาบดาบเปิดหางเคียวอะ
มาละมาละมา
อัพดาบไหม
ไม่ต้องเปิดของผมมัน
มามามา
ก่อนด้วย
ต้องเปิดอยู่
โหแม่งดาบโคตรเบาเลย เดี๋ยวนึง
ดาบผมมันหัวพัดอ่ะ
<laughs> กด
รอแป๊บ
สกิลซีดูดเลือดใช่ไหม
ใช่ skill C skill C พี่ต้อง mastery ห้าสิบอะถึงพี่จะมี skill บินเจาะหัวมันชื่อเอ็มไบรอะไรทุกอย่างเนี่ยเอ็มเบรกอะ
เอ็มบอท
ไม่เกี่ยวหรอเองอะเอ็มบอท
บอท
เอ้ยแล้วว่าพี่เล่นผลเงามาพี่ยังไม่เคยฟาร์มมาถึงสามร้อยเลยนะแบบเวลหนึ่งอะเล่นไปแป๊บพี่ก็โยนทิ้งแล้วก็แจกละวันนี้พี่วันนี้พี่ยาวให้มันถึงเลยเว้ยสามร้อยอะ
ครับผม นะพี่เนยผมฟาร์มหมดเลยผมไปเปิดรูมเล่นของ
ดีเหลือเกินอะพี่ฆ่ามันไม่ได้เนี่ยเอ้ยฆ่าได้นี่หว่า <laughs>
<laughs>
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละลืมลืมไปเถอะ
เหี้ยนั่นแหละ
เอาเรามาต่อกันดีกว่าครับไอ้น้องอืมจะไม่ต้องมานั่งเจาะมันทีละตัวโอ้
มันไม่ยอมตีผม เฮ้ยผมจะตีผมจะตายพี่
นี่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 เว้ยแต่ว่า skill โยรุแค่ห้าสิบเองนี่น้อยจังอ่ะ
ใช่มันน้อยมันเป็นของเติมไงมันเลยไม่ได้น้อย
ดาบเติมไงดาบเติมไง
ที่เกี่ยวด้วยเหรอวะ
ดาบเติม
ไม่ใช่เมื่อก่อนมันเป็นของโลกหนึ่งมันก็เลยมันน้อยบอก
เขียวเขียว
ไม่มันเป็นดาบเติม
มันเป็นของชิ้นแรกอะดาบแรกเลยดาบเล่นแรก
นี่ไง นี่นะ โอเค ตอนนี้เราไปฟาร์มด้านหลังได้ละน้อง
เอ้ยมี เอ้ยมีกรช่วยฟาร์มละ
ๆมามามา
บินเกาะคอเล่นดีกว่าเอาก่อน
พาพี่ไปฟาร์มด้านหลังหน่อยมามามา
ด้านหลังคาแล้วพี่
ใช่หรอ
มันมันเกิดห่างกันแล้วมัน หกมันมีแค่หกตัวมั้งหรือเปล่า
แปดตัว
นั่นแหละมันไม่ครบมันต้องรอเกิดอีกรอบนึง
หกตัว
ไม่พี่ต้องฆ่ามันแปดตัว
ไม่แต่มันมีแค่หก
แต่พี่ต้องฆ่าแปดไง
นั่นแหละ
ก่อนเลิกการรูมที่มันมืดตาพี่จะบอด
แล้วมันโดน
ดาบอะไรใช้
ฟันเลยเฮ้ยเหนื่อย มา
เหนื่อยก็พัก
<laughs>
อีกตัวเดียวตรงนี้จะเสร็จแล้วก็ต้องฟาร์มอีกกี่ชุดไม่รู้เหมือนกัน
เหนื่อยก็พัก เดี๋ยวไปลอง
โอ้เหลือโคตรเยอะเลย
เฮ้ยก่อนที่จะลองดู
mastery เท่ากันแล้วว่ะดาบกับไอ้ผล Somber
เนี่ยพี่ไอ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 มิดไนท์เบดเปิดหาคีตีมันเลื่อนน้อย
Liberation นั่นแหละพี่บอกแล้วไงโอ้พี่ชำนาญการนะเว้ยน้อง ต้องฟังผู้ใหญ่เดินตามหมาหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด
ห้าสิบ เดินเดินตามหลังไง
เดินตามหลังหมาผู้ใหญ่ไม่กัดมาฟาร์มด้านหลังอีก
อ่ะ
quest เดียวแล้วก็จะไปตีบาร์กี้ไม่ได้นี่หว่าบาร์กี้มันห้าสิบห้านี่หว่าลืมไป
ห้าสิบไม่ใช่หรอ
เฮ้ยพี่เลือดแดงหมดแล้ว
ห้าสิบห้าห้าสิบห้า
มาหน้าเองเปิดอาคีดูดิ
ตืบ
ไม่ไม่ไม่มันมันมาโกเลยอ่ะอันนี้มันสี่สิบห้ายังรับ
ตืบ
quest แค่สี่สิบเลย
เชอเอ็งเอ็งลองไปเดินรับไปรับไปดูดิ
เห็นไหม เออเออใช่แต่แต่กล่องมันสี่สิบห้าไม่ใช่เหรอ
มาเอ็งลองเดินไปดูที่ quest มันดิ
ผมเดินไปดูให้มันห้าสิบนะผมจำได้ตอนนี้แข่งมา
ใช่หรอ
สี่ห้าสี่ห้า
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะผมก็พูดทำตรงแล้ว
น่าเกลียดละ นี่ไง
สี่ห้าพี่เอา
นี่ ห้าสิบห้าปะ
ห้าสิบห้าพี่หมวก
เออเอ็งเอามั่วเออ มา ปวดหลังเนี่ยพี่รู้สึกปวดหลังว่ะ <laughs> นั่งเล่นเกมนี้นานๆรู้สึกเหมือนจะเป็นคนแบบรู้สึกใกล้จะเป็นอัมพาตเลยอะ
ผมก็ปวด เนี่ยพี่ไม่ให้ผมเดินเลยผมเดินทางไม่สะดวกเลย
นวดหลังพี่นวดหลัง
ต้องไปอาบอบนวดแน่เนี่ย เออ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวก็เหลืองอีก
เอาละเวลห้าสิบเอ็ดแล้วครับมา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 เปิดเปิดประตูหน่อยเปิดประตูนรกหน่อย
นู่นนู่นคนเปิดประตูอะ
เฮ้ย
ไปไหน
มาหำเปิดประตู
ไปไหนไปไหน
เออน้องสาวใช่ใช่มานี่แหละมาสุ่มผลก่อน
ไปดีแล้วกัน เห็นไหมไปไง
ไอ้ก็จะได้ผลอะไรอะถ้าได้ผลไม่ดีก่อนเป็นเกย์
ได้ผลนก
พี่เนยเป็น ไม่ใช่ผม
เองอะ
พี่บอกว่าพี่
เอ้ยกอนอะไรเป็นเกย์
เฮ้ยก่อน <laughs> เรียบร้อยละนี่
กอนเป็นเกย์อะ
เฮ้ยมันสั่น
เฮ้ยตู้
เอ้ยพี่
ก่อนเองข้างล่างนะป่ะ
ไม่มีอยู่แล้ว
พี่ผมมีครบแล้วอ่ะพี่เอาไหม
ก่อนก่อนอ่ะ
เอามาเลยเลยพี่
พี่พี่มันมันเฮ้ยมันมีเวลมันมีเวลมันมีเวลตีมัน
เฮ้ ย
หน้าผมเนี่ย
เช็ดโอ้ยเอ้ย
เอ๊ะตายหายแล้วตายหายแล้ว โอ้ยท้ายแป๊บนึงผมติดพีพีเปลี่ยนผมไม่ได้โอ้ยท้ายผลสั่นพี่ตั้งหน่อยกินไปละ
ไม่คุยด้วยละงอน
<laughs>
เหี้ย
เอ้ยพี่มีกลิ่นตัวด้วยเหรอพี่อาบน้ำไหมพี่
ไม่คุยด้วยละงอน
อาบน้ำไหมพี่ อยากอาบน้ำไหมพี่
มามาเอาฝั่งเอาฝั่งยากสุดเลยป่ะพี่พี่ชิวแล้วพี่เก่ง
แล้วก็ตาย
บอกว่า
เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออไปนู่นแล้วพี่ไปเอา พี่
นี่
คืนดาบมรณะ
เฮ้ยโอ้โหรวยรวย
พี่ลอง
วิธีรวยทางลัดเออ
พี่ อ่า <laughs> พี่รวยทั้งบาดแผลกลางหลังคือความอับอายนักดากพี่
นักดัก
<laughs> พี่ใหญ่นักดากนักดาก
เนี่ยเป็นนักดัก
บินมาพี่บินมา
เออพี่อะ
เนี่ยเป็นนักล่อดัก <laughs>
เออ เนี่ยเกลียดว่ะแล้วคนที่แอบจ้องผมอยู่ตรงซอยอะใคร
ใช่ใช่นั่นแหละพี่เองอ่ะพี่พี่จ้องเน่
ไม่
เน่เผลอมาขึ้นมานะเน่จะมีแผลตรงดัก
เกี่ยว เออเดี๋ยวเอาดาบ
อืมตีเลยเฮ้ยมี skill ไล่น้องเจาะ
มันรีเลือดพี่ มันรีเลือดรีเลือดกระตึงหนึ่งอะพี่อุ้ย
เฮ้ย เน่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 
ผมผมฟันมันตายแน่เลย
ฟันตายเลยฟันตายเลยมาละพี่มาละพี่มาละ
รอหนึ่งมันรีเริ่มหมดแล้ว
เฮ้ยตีมันไม่โดนวะเป็นไรวะ
โดน
เฮ้ยโอ้โคตรเบาเลยอ่ะ โอ
เทตายห้มดเลย
โอ้ตาย
มั่ว
มันตีไม่ตายว่ะไม่ทำไงดีวะเอ๊ะวันนี้จะถึงมาสามร้อยอ่ะคืนเนี้ยคืนเนี้ย
เดี๋ยวแก ถึงถึงแต่พี่ต้องอัพคนเยอะๆต้องตีมอนให้ตายหมด
เอ๊ะว่าเสร็จเอ๊ะว่าเสร็จเอ๊ะว่าเสร็จกี่โมงอะ
สักสักสัก
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งไม่เสร็จหรอกพี่ว่า
<laughs>
เออเฮ้ยตาย
ตีหนึ่งนี่แหละจะไม่เสร็จว่าอย่างนี้แหละ
อยากเล่นละอาโล
เนี่ย
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยเฮ้ยในสุดก็ฆ่ามันได้สักที มานี่มานี่
ไปพี่
มานี่มานี่
I am Batman
skill ต่อไปใช้หนึ่งร้อยเลยนะ
พี่พี่ตัวสะพานเนี่ยพี่
แป๊บนึงผม
บนสะพานนี่พี่เลือดน้อย
สะพานมันรีเลือดแล้วป่ะ
ยังยัง
อ้าวเฮ้ยถึงอยู่ <laughs> นึกว่าไม่ถึง มาแล้ว
เอ้ยพี่ <laughs> กวางขาดนะพี่
พี่เป็นแมวแมวผีปอบ
เอ้ยแมวเป้า
น่าเกลียดวะเนี่ยเป็นแมวเป้า
เบอร์
ติ๊ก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 ไม่ตายอ่ะทำไมวะ
ก่อนบัง damage ไป
พี่อ่านก็ผมอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกออก
แต่ก่อนก่อนอยากเป็นลูคัสไหม
ไอตัวนั้นไม่เกี่ยว
ก่อนอยากเป็นลูคัสไหมก่อนเออ
<laughs> น่าเกลียดเดี๋ยวเดี๋ยวก็เหลืองอีกคอยเถอะ
ตัดเอาให้หมดเลย
เดี๋ยวมันจะไม่ได้
ปับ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 
กบอ่ะ
ตายเดี๋ยวเรื่อง
จะตายละ
นี่ไง
โดนมันตีตาย
เฮ้ยตอนนี้เก้าสิบสี่แล้วพวกเองดีใจได้เลยพี่จะได้
พี่เนยใจดี
skill สองละ
บ้าเอาแค่ skill สองพอคลิปนี้
อืม
เฮ้ยน่าเกลียดว่ะ
เออ อีกจิ้มหนีเลย
ไอ้ skill สองที่พี่มาคนเดียวก็ได้นะเนี่ย อืม
ทางขุดมอน
เก้าสิบแปดเก้าสิบแปดแล้วเก้าสิบแปดแล้วแล้วแล้วไอ้ขีดม่วงๆนี้มันทำอะไรได้ตั้งแต่พี่เล่นมาพี่ยังไม่รู้เลยเนี่ยเล่นจนจะแก่แล้วเนี่ย
มันมันจะเป็นอันติพี่ยิ่งถ้าขี่มะม่วงเต็มอันติจะใหญ่แต่ถ้าไม่มีอันติก็ไม่มีประโยชน์หรอก
เออนึกว่ามันจะเพิ่มความแรงอะไรแบบนี้
ใช่ ไม่ไม่เกี่ยว
โอ
มโนเอง้เลย
ใช่พี่มโนเองแหละพี่นึกว่ามันแบบมันเกี่ยวด้วยแล้ว
แรงกว่าแรงกว่าเฮ้ยเอลอีด้วยแรงกว่า
ผลผลผล แล้วผลผลเงาตอนกลางคืนนี่มันมันอะไรนี้ปะมันแบบมันมันดีกว่าตอนกลางวันไหมหรือว่ามันไม่เกี่ยว
เกี่ยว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 มันมันจะมืดกว่า
ฮะแค่เนี้ย
มันจะทำให้มันจะทำให้ศัตรูมองไม่เห็นเวลาเรากดอันติ
กิวก็เป็นอย่างอ่อนเลยก่อน ให้พี่มาแล้วพี่จะใช้ดาบฟาร์มด้วยพี่จะฟาร์มมัดดาบด้วยเองว่าพี่ไหวปะ
<laughs> มาดาบตีตัวเดียวก็ขึ้นแล้วมั้งห้าสิบอ่ะ
ไม่น่าจะประมาณสองตัว บอดี้ลูคัส
พี่ เนี่ยลูคัส
พี่ตายได้นะเนี่ยแต่พี่ไม่ตาย
แล้วก็ตายละ
โอ้ยเฮ้ยน่ากลัวนะเนี่ย ทำเล่นไป
สามสอง
ชึบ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  ว้าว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 
<laughs> ตายตาย
ไอ้ไม่ตายน้อง ไอ้เจ้าเจ้านั่นนั่นนั่นเล่นลิ้น ไม่โดนหรอก
เออ
มาแล้วมาแล้วเอ้ย
เออรีเลือดก่อน
skill ได้อย่างเท่
ที่หนึ่งไม่เห็นเท่เลยเท่แค่
skill สอง
skill แซดเอง
ใช่ skill แซดอย่างเท่ skill สองกำมาก
รีเลือดอ่ะ
<laughs> โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับจนได้
ก่อนอ่ะ
skill ต่อมาเลยเดี๋ยวจะมาอ่านอีกทีนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นการฟาร์ม mastery ของผลโดยตรงเลยนะครับส่วนดาบก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละโอเคครับป้าเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอน mastery สองร้อยครับโอเคครับหลังจากฟาร์มมาใช้แล้วเวลาประมาณยี่สิบกว่านาทีนะครับเราก็ได้ skill C มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้สองร้อย mastery ครับชื่อว่า Nightmare Leech นะครับน่าจะเป็นการดูดเลือดแน่นอน Leech ตัวนี้นะครับน่าจะแปลว่าปลิงนะครับ ดูดเลยมันมันเป็น skill ดูดเลือดจริงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ดูดู
เองใครๆก็ได้ลองแบบเอาหนังสติ๊กมาดีดพี่ดูสักคนหนึ่งนี่อย่าอย่าดีดให้พี่ตายนะ
เอาไปเรื่อย ได้เลย
แล้วพี่จะลองแล้วพี่จะลอง
ได้เลย
<laughs>
ดูดเลือดกลับคืน
เหมือนดูเหมือนตอนต้น
เฮ้ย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 ก่อนอัพผล
เฮ้ยพี่เอาหนังสติ๊กไอ้กีตาร์มาเคาะพี่ทำไม
ไอ้ก่อนนั้น <laughs> ดังกระติกกระติกกระติก
เนี่ยดีดเนี่ยดีดเนี่ยดีดอ่าแล้วก็ลอง
เออ เนี่ย
โอ้ดูดโคตรเบาอะ
เมื่อกี้
ดูแค่นั้นเลย
นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนอีกสามร้อยมาร์ทนะครับตอนนี้โอ้โหนานมากเลยผมบอกเลยได้แค่สองร้อยสามอยู่เลย อ่าในตอนนี้นะครับ skill ก็ครบแล้วนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมเนี่ยฟาร์มมาร์ทของผลเงาจน mastery ครบสามร้อยครับบอกเลยว่าโหดมากฮะเหมือนกับตอนที่ฟาร์มผลเสือเลยแต่ผลเสือน่าจะนานกว่านี้นะครับตอนฟาร์มเป็นวันเลยนะเพราะว่าขี้เกียจกันด้วยแหละโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับไปตีบอสกันนะเอาละเรามาถึงกันแล้วครับ
สายตลาดมืด
skill สุดท้ายเป็น skill การที่แบบมันจะระเบิดควันนะครับระเบิดค้างคาวซึ่งถ้าเราเก็บเกจ Ember Meter เนี่ยจนมันครบเต็มเนี่ยมันจะเรียกว่าอะไรนะมันจะเยอะขึ้นใช่ปะผมก็ไม่รู้นะครับ
วงวงมันจะใหญ่ขึ้นพี่วงวงจะใหญ่ขึ้น
เฮ้ยมันใหญ่มันใหญ่ขึ้นจริงนะมัน
ลูฟี่พี่ลูฟี่
พี่ไม่พี่กินหมูกระทะเยอะไปขอโทษ อุ้ย damage damage แรงมากโอ้ damage โคตรแรงอ่ะ
เออพี่ ไม่ตายอ่ะ
อืม โอเคเดี๋ยวเราบินเจาะเลยนะครับเลเวลสองร้อยนะฮะสองร้อยหกเราก็มี mastery จนครบได้แล้วนะจริงๆทำดาบแชงมันเลเวลเท่าไหร่นี่
สองร้อยพอดีเลย
เฮ้ยงั้นพี่ก็ทำได้แล้วนี่ ตอนนี้เรามีโยรุด้วยนะครับแต่ว่าเอ้ยหรือว่าเราจะฟาร์มต่อมันสามร้อยห้าสิบแล้วก็ทำโยรุขาวดำไปเอ้ยโยรุ
สองร้อยเป๊ะพี่สองร้อยเป๊ะทำล่ะ
วี สองไปเลยขี้เกียจอะไม่ทำดีกว่า
เจ้าพี่ พัน
จริงอ่ะ
นี่อืมระเบิดโคตรเท่เลยว่ะโอ้โอ้ยไม่ตายเฮ้ยพี่ไม่ตาย อื
ห้าเลย
ม แล้วก็เอาชาโดไปกินเดี๋ยวตบบอสทุกตัวนะถ้าเป็นไปได้ก็จะตบทุกตัวเลยแล้วมันเป็นอะไรวะนี่ไง
พี่
เพื่อพี่พี่ไหวอยู่แล้วแหละโอ้โห damage ที่นี่เกือบพันเลยนะจะมาเล่นไปโคตรตึงอ่ะ
มาทำ damage
สดไหมพี่อะ
มันเจาะรัวๆเลยโอ้โหโว้โว้
สดไหมพี่อะ
เพื่อ damage พี่พอแล้วแหละ
เออก่อนค่ะ
เอ้ยได้ว่ะ
เจเจเจโซโล่โซโล่
เอาละ พี่เปิดร่างอ้วนแล้ว ดูดเลือดโอ้โห
เออ
damage โคตรเยอะเจาะรัวๆฮะบอกเลยว่าตึงจัดผลนี้
ทำไมพี่ประเด็นสูงจังเลย
ใช่มันสูงมากเลยเฮ้ยตอนที่เองหมุนพี่เจาะมันได้เลยเฮ้ยโคตรเกรียนอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยโคตรเกรียนเลยเว้ยหมดหมดหมดดูดต่อเลยครับ
ทุบมอนเลย
แล้วก็ ลงไปใช้ใช้ปิงมืดอุ้ยได้โพวีหนึ่งมา
ดองผมเองพี่เอ้ย
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาตีกันต่อเลยนะครับ
ยังไม่ทันได้ตีเลยจะตาย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใช้พลังงานสูงแป๊บนึงอืม โคตรโหดโคตรโหดโหดมาก
ล่างสองอ่ะพี่
โหดจะจัดเนี่ยตีเข้าไปครับบอกเลยว่าโหดมากครับผลนี้ ถ้าเราไม่มี mastery เนี่ยบอกเลยว่าเป็นผลที่ค่อนข้างที่จะงองแงงนะครับแต่พอมี mastery มันก็เป็นผลที่โหดพอสมควรเลย damage มันแรงมากเลย
มี skill จะต้องทำไง
มันอยู่ไหนวะ
นี่ เออตายเดี๋ยวพี่ไปเกิดบนฟ้าแน่นอนเองไปรอรับพี่ได้เลยมันมีผลหนึ่งนะครับที่แบบผมไม่เคยฟาร์มจน mastery ครบเลยอะตั้งแต่เล่นมาคือผล gravity นะสักวันหนึ่งผมต้องกลับไปเล่นมันแล้วก็ฟาร์มให้ครบไม่ได้โดยที่ผมก็จะมีกรไปช่วยแน่นอนหาแนวร่วมก่อนนะครับเฮ้ยตัวนี้ไม่ตีเลยนี่หว่าไหนๆก็กลับมาแล้วก็ตีตัวนี้ด้วยนะครับสำหรับตัวไวเปอร์
เออ
เดี๋ยวผมจะใช้ skill ระเบิดไว้
เฮ้ยแต่มันยังทำ damage เรื่อยๆอยู่
ระเบิดอะ
แต่แต่ก็ได้ damage อยู่ไงแต่ก็ตาย
ตัวระ
<laughs> หมดเท่เลยอะกำลังจะเท่เลย
ตัวระเบิด
โอเคโยนไปครับเผื่อโดน
เฮ้ย
โดนแหละเอ้ย
โทรศัพท์ผมบิด
เน่เน่อยู่ไหนเน่อยู่ไหน
เดี๋ยวนี้
ต่อยเลยเอ้ยได้โอเคมามานะเดี๋ยวมาตีอาคาอินุต่อนะครับอาคาสกิอาคาอิยุทธนะครับ นี่
พี่ซีเดี๋ยวคนเดียวเดี๋ยวผมไปรับพี่เนต
ฮะ <laughs> พี่ว่าพี่โซโล่ได้
ผมรู้พี่ซีคนเดียว
พี่ว่าพี่เก่ง
ใช่ผมไปรับพี่เนตก่อน
พี่เก่งพี่เก่งว่ะพี่โซโล่ได้แหละ พี่ตึงพี่ตึง อืมมา ดูดต่อยโอ้โหโคตรโหด
โอ้ยตกมา
โคตรแรงพี่ว่าพี่อาจจะโซโล่ได้นะแต่ไม่เป็นไรเองช่วยดีสุดละ
<laughs> ไม่ให้โซโล่
นะครับมาเดี๋ยวเราต่อกันเลยครับ ทำ damage รัวๆเลยว่า โอเคเสร็จอีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวเราต่อกันที่คุกครับไปเกาะคุกวันนี้มอนเหลือเยอะว่ะมอนเหลือครบทุกตัวเลย
กี้
มา
ก็ไม่มีใครตีเลยในเซิร์ฟมีเราอยู่สามคนแล้วก็อีกคนหนึ่งใครไม่รู้
อีกคนนึงครับไม่รู้อาจจะเป็นโปรก็ได้โอเคผมตายครับแต่ก็ได้เกิดที่นี่แหละใช่ปะวะเอ้ยโอเคเกิด
เกิด
ใคร
ที่นี่ครับ นี่บอกเลยโหดมากเอานี่ไปกินอืม โคตรโหด
ไอเบียร์ผม
โอเคตายคู่ครับแต่ก็ไม่ drop ของนะครับ drop มาแค่เอเนลมาดูตัวนี้ต่อครับสำหรับตัวฟลามิงโก้ไม่รู้ว่าจะ
มันดรอปกันเนี่ย
drop ไหมนะเดี๋ยวมาลองดูเลย นี่นะตอดรัวๆไปก่อนอาจจะโดนมันกดหัวได้นะครับเพราะไอ้บอสตัวนี้มันโหดเฮ้ยมันมัน rework เหรอ
มัน rework
อืมอุ้ยเกือบตาย
ท่าที่มีท่าหนึ่งโคตรเท่อะ
นี่เรียบร้อยฮะต่อไปอีกตัวต่อไปเป็นทหารเรือใช่ปะ
อืมใช่
โอเคครับเดี๋ยวเรารอ skill ก่อนนะซึ่งผมไม่มี skill มาล่า skill แค่ skill เดียวก็น่าจะพอละ
โซโล่เลยพี่โซโล่
รวดเร็วฮะรวดเร็วบอกเลยรวดเร็วรวดเร็วทันใจไอ้ตัวนี้พี่โซโล่ได้แหละพี่ตึง
โอ้ เรือไปให้นิดนึงผมผมจะเอาอยู่ไอหัวเยติ
อืม ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
ลงไปทำไมวะ นี่นะ ฟึบหัวยติมันทำอะไรได้บ้างวะ
ไม่รู้ผมจะเก็บไว้เฉยเผื่อมันอนาคตมันทำอะไร
ตอนตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยหัวยติทำอะไรได้
มันทำอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ใช่เหรอแล้วมันเอาไว้ทำไมวะ
ไม่รู้อะอาจจะมีดาบเข้ามาใหม่
โอเค ไอ้คีโมไม่เชื่อ
ดาบเยติเยติน้ำแข็ง
โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปบอสตัวสุดท้ายครับบอสตัวตึงแห่งโลกหนึ่งฮะบอสลิงนั่นเองตอนนี้เราสามารถสุ่มผลได้ยังวะเองคิดว่ามันเกินสองชั่วโมงยังวะ
ไม่เราประมาณชั่วโมงกว่าไม่ถึงสอง
น่าจะไม่ถึงสองชั่วโมงมั้งคิวเดียวก็พอละ มาเริ่มสุ่มเลยสุ่มได้ปะเอ้ยยังไม่ได้อีกสิบเจ็ดนาทีครับแปลว่าเราฟาร์มมาเกือบชั่วโมงเลยนี่หว่าเราอยากได้ดาบแชงคูดอะก่อน
ทำมาทำมา
ทำได้บ้างมาทำ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวยืดยืดชิบ
เหยียบปุ่มพี่เหยียบปุ่ม
เอาละครับเดี๋ยวเราทำดาบแชงคูดกันนะครับอย่างแรกเลยต้องไปที่ไหนก่อนไปที่เกาะ
เหยียบปุ่มผมจำไม่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะอยู่ข้างบนนะฮะ
ค่อยได้ละ
ตรงนี้นั่นเอง
ตรงหินอ่ะ
นี่ นี่นี่นี่ตรงนี้
มีอันหนึ่งก็มีตรงหินฝั่งนู้น
แล้วก็ ตรงนี้หมดละ นะเว้ย
แล้วก็ต้องท่าเรือ
ตรงนี้ต้นหนึ่งนะครับแล้วตรงนี้พี่เหยียบแล้วนี่หว่า
แล้วก็ท่าเรือ
อันสุดท้ายตรงนี้ ชึบลงไม่ได้โอเคลงมาละ
<chuckles>
ชึบแล้วก็ไปทะเลทรายครับ แล้วก็เราจะมาเผาข้างล่างตรงนี้กันครับผม
อืม
เผาเลย
แล้วก็เอาที่เสียแล้วก็ไปเกาะ
โอเคได้ที่เสียงแอดมินต่อไปก็ไปนี่แหละนะครับแล้วก็หยดน้ำที่นั้นเคลื่อนไหว
แล้วก็มาเสกแอดมิน
แล้วก็ไปให้ไอ้
อันนั้น
แล้วก็มา
แก่ข้างบนนี่กินนะครับ ตรงนี้ นี่ก็เป็นคนป่วยนั่นแหละนะครับซิกแมน
ไอ้เป็นคน
คนป่วย ไปเดี๋ยวเราไปต่อที่อ่าบาร์กี้ครับไปเพนไพเรตวิลเลจกดรับ
คือว่า
quest ไปครับ
นี่มันไปไม่ได้นะตรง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 
แล้วก็เดินทางไปที่เกาะนี้นะครับฟืบแล้วก็บินไปอีกนิดนึง
กดบินเราอะ
ไม่มันบินมีจำกัดไงแบบหมดโคตรไวอ่ะ
บินมีจำกัดด้วยเหรอ
ใช่บินมีจำกัดผลเงา
มันมันทำ damage ไง
ผลพิษก็มีจำกัดนะแต่ผลพิษแม่งอยู่นานกว่าผลเงาได้ไงวะแล้วเราก็มาจัดการกับบอสตัวนี้นะครับเอ้า
ไม่รู้
โอเคเราจะทรมานมันนะครับโอเคต่อไปกลับไปที่เกาะริสแมนนะครับ โอเค มาคุยกับริสแมนต่อ แล้วก็ไปเกาะ
แล้วเขาก็จะให้กู
jungle
พี่ต้องโซโล่นะเนี่ย
ขออนุญาตตีแชงเลยละกัน
มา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 เดี๋ยวพี่โชว์โซโล่โชว์ไอ้น้องพี่ตึงอ่ะ
มันต้องโซโล่อยู่แล้วไม่เดี๋ยว
ไม่ไม่ต้องโซโล่ใครตีก็ได้
เออ
แต่ว่าพี่อะโชว์ไง
มันจะ
ใครที่ทำ damage เยอะสุดอะได้
ได้ทุกคนได้ทุกคน
อืม
ได้เหรอวะ
คนเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ได้ทุกคนได้ทุกคนพี่พี่ตอนนี้พี่ตีทันอ่ะพี่พี่ทำ damage พอมันก็ได้ทุกคนเลย เออฆ่าเลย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 
ก่อนหลังคาดิ ก่อนหลังคาดิ
โอเคได้ละเรียบร้อยโอเคสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับภารกิจก็ถือว่าวันนี้เสร็จเรียบร้อยสำหรับ
ไม่ไม่มันขึ้นเงินนะ
Dark Blade แล้วก็เป็นในเรื่องของ Shadow ครับผลเงาท่านี้เหมือนเดิมครับแจกไว้ในคลิปนะครับไม่ได้แจกในคอมเมนต์แล้วเพราะว่าขี้เกียจมานั่งคอมเมนต์ทุกครั้งนะครับเพราะงั้นก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับขอไม่มากขอแค่ หนึ่งพัน ไลค์ก็พอละโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอยากให้ใช้ผลอะไรฟาร์มก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ไว้เจอกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับผม